ฮัลโหล
ฮัลโหล เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเต้นมากไม่ได้
เดี๋ยวอีกอย่าง
มี ความทรงจำไม่ดี
เดี๋ยวแต่ขอบฟ้าอีกเหรอ
โอ้ไม่เป็นไรดีกว่า
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
จะออกไปแต่ขอบ
อ่ะอีกรอบไหมอีกรอบไหม
ไม่เป็นไรกลัวหงายท้องครับก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับรายการเม่นแล่วนะครับหลังจาก
เม่นแล้ว
EP ที่แล้วเนี่ยเรามีการไปรับน้องหมาปอมกลับมาทำ
หมาปลอมเหรอ
หมาปลอมที่แบบว่าไม่ใช่หมาจริงอ่ะเวลาให้อาหารก็ห้ามให้เป็นอาหารเม็ดเพราะเดี๋ยวมันจะน่า
หมาปลอม
นะไม่หมาปอมๆนะครับเป็นสมาชิกใหม่ของพวกเราไปนะถ้าใครไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรามีหมาปอมแล้วเนี่ยเราจะลืมน้องเม่นแคระไม่รักเม่นแคระนะครับเพราะว่าเรามีเม่นแคระเนี่ยกว่า50ตัวอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมาปลอม ใช่ ใช่และวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยขอมาเยอะมาก
เยอะมากๆนะครับขอเข้ามาตั้งแต่เราทำแรกๆเลยนะครับผมเราก็กะจะทำเหมือนกันแหละแต่ว่าคลิปนี้บอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างที่จะถ่ายทำยากนิดนึง
เยอะมาก ใช่ ใช่
เพราะมันต้องใช้เวลาในการทำนู่นทำนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณเชอรี่
วันนี้เราจะมา
เอา เหมือนแขนไม่มีกระดูกอะ
เหมือนไก่ไม่กระดูก KFC นะ
ไก่
วันนี้นะคะเราจะมาสอนผสมพันธุ์เม่นแคระ
สอนผสมพันธุ์เม่นแคระโอ้โห คือโดนถามคำถามนี้เยอะมากๆจริงๆนะครับผมอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายพื้นฐานก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มผสมพันธุ์ได้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือช่วงอายุก่อนสำหรับตัวผู้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นอายุ4เดือนขึ้นไปจริงๆถ้าเขามีปฏิกิริยาไวจริงอ่ะ2เดือนครึ่งก็มีแล้วนะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังไม่แนะนำยังเด็กไปใช่ส่วนตัวเมียเนี่ยผมแนะนำเป็น5เดือนถึง6เดือนเลยนะครับค่อยผสมพันธุ์นะครับเพราะว่าเด็กไปเนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนร่างกายยังไม่แข็งแรงไม่โตพอที่จะมีลูกหรือยังไม่โตเต็มวัย
ใช่ ใช่ ใช่ยังไม่ควร ใช่ ไม่อย่างนั้นนะคะลูกออกมาเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะตายหมดเลยทั้งคอกเลยก็ได้
ใช่ผลเสียเนี่ยก็จะเกิดกับตัวลูกก่อนเลยแน่ๆแล้วก็อาจจะมีส่งผลถึงแม่จะเสียชีวิตด้วยก็มีเหมือนกันนะครับที่เป็นเคสที่เราเห็นกันบ่อยๆนะก็คือแบบว่าคุณแม่เขาเนี่ยคลอดลูกมาแล้วสักพักหนึ่งปรากฏว่าลูกรอดแต่แม่เขาเสียและคราวนี้ก็จะมีปัญหาในการว่าเราจะเลี้ยงลูกเองยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะวุ่นวายเป็นว่าเอาให้น้องพร้อมก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วก็อธิบายพื้นฐานต่ออีกอย่างก็คือเรื่องสีในการผสม
อืม
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าสีไหนผสมสีไหนแล้วจะได้สีอะไรออกมานะคนบางคนคิดว่า normal สีดำผสมกับ albino สีขาวอาจจะได้มาเป็น pinto ขาวผสมดำในตัวนั้นต้องบอกก่อนเลยว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับผมถ้าเราเอา normal ผสม albino สีที่ออกมาแน่ๆเลยคือ normal กับ albino เลยก็คือเหมือนพ่อกับแม่เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้สี
ใช่
pinto เนี่ยต้องหาเม่นแคระที่มีเชื้อ pinto อยู่แล้วหน้าชมพูอะไรเงี้ยก็ต้องหาเม่นแคระที่มีเชื้อหน้าชมพูอยู่แล้วมาผสมพันธุ์กันเขาถึงจะออกมาเป็นสี pinto หรือสีที่หลากหลายอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องดูตากับยายเขาด้วยว่าสีอะไรประมาณนี้
ไหนขอดูตาหน่อย
ดูตาปุ๊บขอดูยายนะ ก็จะประมาณนี้หลักๆในการผสมก็คือสีไหนผสมสีไหนก็เป็นสีประมาณนั้นเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูการผสมพันธุ์ของน้องเม่นแคระกันเลยดีกว่าไป อันดับแรกนะคะคือก่อนที่จะผสมพันธุ์น้องเม่นแคระเนี่ยเราจะต้องดูสภาพอากาศก่อนนะสภาพแวดล้อมก่อนว่าเหมาะกับการผสมพันธุ์ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปเนี่ยน้องก็จะผสมพันธุ์ออกมาไม่ได้หรือว่าไม่สำเร็จนะคะและตอนนี้นะคะเราก็ได้เปิดพัดลมให้น้องแล้วให้อากาศมันถ่ายเทเนาะต่อไปนะคะน้องที่จะมาผสมพันธุ์กันในวันนี้ก็คือน้องแองกัสนั่นเองคือเราจะต้องเอาน้องตัวเมียไปใส่ในบ้านของน้องตัวผู้นั่นเองการที่เราเอาน้องตัวเมียไปใส่ในบ้านน้องตัวผู้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าน้องตัวผู้เนี่ยจะได้ชินบ้านของตัวเองไปก่อนแต่ว่าน้องตัวเมียเนี่ยเวลาเขาแปลกกลิ่นแปลกที่ไปอยู่ในบ้านตัวผู้เนี่ยก็จะตื่นตกใจนิดนึงและทำให้น้องตัวผู้เนี่ยผสมพันธุ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปรับน้องแองกัสกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะคือน้องแองกัสนั่นเองคือตัวเมียของเรานะน้องเนี่ยจะเป็นสี X White Normal Pinto นะคะก็คือจะมีสีขาวสลับดำนะนี่และบ้านตัวผู้ที่เราจะเอาน้องแองกัสมาใส่นะคะนั่นก็คือน้องเอเวอเรสต์นั่นเอง นี่ อันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะเอาน้องตัวเมียใส่ลงไปในบ้านน้องตัวผู้เนี่ยเราต้องเอาถ้วยอาหารของน้องออกก่อนนะเพื่อที่น้องเอเวอเรสต์เนี่ยหรือน้องตัวผู้จะได้มีพื้นที่ในการเผด็จศึกนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน้องตัวเมียหรือน้องแองกัสเนี่ยลงไปเลยนี่
ให้ความสนใจ
เห็นไหมแล้วน้องตัวผู้เนี่ยก็จะสนใจน้องตัวเมียทันทีเลยนะคะ
น้องเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นสี X White หน้าชมพูนะครับหลังจากที่เอาลงไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าน้องเอเวอเรสต์นะครับเดินตามน้องแองกัสแล้วน้องแองกัสเนี่ยจะมีความกลัวอยู่หน่อยนะครับเพราะว่าเขาตกใจอยู่นะครับผม แล้วก็มีการเกี้ยวพาราสีนะครับโดยการที่มีร้องเสียงเล็กๆจิ๊ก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 เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับแล้วก็ขอเสริมสภาพแวดล้อมที่คุณเชอร์เบอรี่ได้เกริ่นไปก่อนนะครับว่าควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมนะก็อย่างขี้เลื่อยอย่างเงี้ยของบ้านน้องเอเวอเรสต์เราไม่ต้องเอาออกนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ากลิ่นขี้เลื่อยหรือกลิ่นฉี่กลิ่นอืดที่เปื้อนขี้เลื่อยเนี่ยจะทำให้น้องเอเวอเรสต์เนี่ยเขามีความมั่นใจแล้วตัวเมียที่ลงไปก็จะมีความแบบตื่นตกใจนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าทางที่ดีให้มืดหน่อยสภาพบ้านมืดหน่อยอากาศถ่ายเทอะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเป็นส่วนตัวก่อนนะครับดูว่าวันนี้เนี่ยภารกิจผสมพันธุ์ของน้องเอเวอเรสต์กับน้องแองกัสจะสำเร็จหรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่าไป
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเสร็จภารกิจที่ให้น้องเม่นแคระผสมพันธุ์กันแล้วนะครับเราก็เลยปล่อยให้น้องอยู่ส่วนตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นได้เลยว่านะครับตัวผู้ก็จะตามตัวเมียนะครับก็คือเกาะอยู่แล้วก็เดินตามตลอดนะครับหรือบางทีอาจจะกัดตัวเมียเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาจะป้องกันการที่ตัวเมียเนี่ยจะไปผสมกับตัวอื่นนะครับผม
เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการผสมพันธุ์ของน้องเม่นแคระค่ะ
ใช่ครับผมใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆการผสมพันธุ์เม่นแคระควรทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้
ใช่ ใช่
อย่างของเราวันนี้นะครับเราก็เริ่มผสมตั้งแต่ประมาณช่วง5 โมง6 โมงแล้วก็เสร็จเนี่ยประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับผมตอนนี้แล้วก็ ถ้าให้ผมแนะนำเวลาในการผสมพันธุ์จริงๆมันได้หมดแหละครับแต่ว่าถ้าจะให้เหมาะสมหน่อยก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้องเขาตื่นอยู่อาจจะเป็นช่วงแบบหัวค่ำ
ใช่
5-6 โมงเป็นต้นไปยันดึกๆอย่างเงี้ยครับน้องเขาจะตื่นอยู่แล้วน้องเขาก็จะผสมพันธุ์ได้ง่ายกว่านะครับถ้าเกิดไปปลุกเขาตอนช่วงที่เขานอนอยู่ก็อาจจะทำให้เขาสะลึมสะลือ
ไม่มีแรงอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็พอผสมพันธุ์เสร็จนะครับอันดับแรกเลยเราควรที่จะปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันก่อน
ใช่สักคืนหนึ่งเนาะ
ใช่สักประมาณ1คืนนะครับเพราะว่าตอนนี้พอเราผสมพันธุ์เสร็จแล้วตัวผู้เขาก็จะมีปฏิกิริยาก็คือเฝ้าตัวเมียก็ไม่ต้องตกใจไปถ้าเห็นตัวผู้กัดตัวเมียแต่เขาจะไม่ได้กัดแรงเขาแค่กัด
เพื่อให้ตัวเมียหนี
ใช่ครับผมเพื่อไม่ให้ตัวเมียหนีนั่นเองแล้วก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าสมมุติถ้าเราทิ้งไว้ตอนกลางคืนหรือว่าเม่นที่บ้านเขาเนี่ยหลุดออกมาเจอกันเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าน้องผสมพันธุ์กันหรือเปล่าหรือว่าผสมพันธุ์กันไปแล้วนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆในการดูนะครับถ้าเพิ่งผสมพันธุ์ไปเนี่ยเราสามารถสังเกตที่หลังตัวเมียได้ว่าจะมีเลือดของตัวผู้ติดอยู่นะครับเพราะว่าตัวผู้เนี่ยเวลาผสมพันธุ์เขาจะต้องเอาปากเนี่ยงับ
กัดไว้
ที่หนามเลยนะ
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นรอยเลือดของตัวผู้เนี่ยติดหลังไว้อาจจะดูรุนแรงนิดนึงแต่มันก็คือสัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับก็จะมีรอยเลือดอยู่แบบประมาณกลางหลังของตัวเมียนะครับอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือตัวผู้เนี่ยเขาจะเหมือนคอยงับตัวเมียไว้ถ้าอยู่ด้วยกันนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ หรือเฝ้าอยู่ใกล้ๆเนาะ
ใช่คือแบบคอยเฝ้าคอยงับไว้อันนี้คือในกรณีที่เพิ่งผสมเสร็จแต่ถ้าเกิดผสมไปนานแล้วล่ะผ่านไปหลายวันแล้วแต่หนูไม่รู้ก็คือมีอีกจุดสังเกตเป็นของตัวเมียบ้างและตัวเมียเนี่ยจะอ้วนขึ้น
จะกินเยอะกว่าปกติ
แล้วก็ดุขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือใต้ท้องของตัวเมียจะมีนมตั้งเต้าขึ้นมาแบบเห็นชัดคล้ายๆน้องหมาขึ้นมาเป็นตุ่มๆแบบเห็นได้ชัดเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดู
อืม
ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตหรือเทคนิคที่เวลาสังเกตว่าน้องท้องหรือเปล่า
อ่าใช่
แล้วก็สำหรับวันนี้ที่เราได้สอนเรื่องการผสมพันธุ์ไปนะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคเนาะแล้วก็เป็นเคล็ดลับให้สำหรับคนที่อยากลองที่จะผสมพันธุ์น้องเม่นแคระที่บ้านดูนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับเม่นแคระที่บ้านตัวเองได้นะครับผม
ใช่ อยากผสมพันธุ์ ใช่ สำหรับคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดยฟาร์มมนุษย์เม่นและอาหารเลียหนา
ฟาร์มมนุษย์เม่นและอาหารเลียหนามซึ่งตอนนี้นะครับอาหารเลียหนามของเราล็อต2กำลังจะเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับสั่งกันได้เลยล็อตแรกเนี่ยมา500กระปุกนะครับไม่ถึงเดือนหนึ่งก็คือหมดแล้วนะครับตอนนี้ล็อต2กำลังเข้ามาแล้วอีกเป็นพันกระปุกเลยนะรอบนี้บอกเลยว่าอยากได้รีบสั่งเลยนะครับหมดเร็วมากแล้วก็ตามจตุจักรก็มีแล้วบางร้านนะครับตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้นะคะสามารถไปหาซื้อที่จตุจักรได้เลยที่ร้านนาริสเพชรช็อปและร้านป้าพิมพ์เพชรช็อปนะคะ
ครับผม
และที่สำคัญนะคะพี่หมีถวยตอนนี้อาหารในหนังของเราสามารถซื้อได้แล้วในแอป
ครับผม
Shopee ค่ะ
สามารถซื้อได้หลากหลายช่องทางมากๆนะครับก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับตัวอาหารเลียหนามฝากไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด sub ไลค์ กด sub แชร์กด subscribe ไลค์แชร์ ถูกแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เชอร์เบอรี่และ
หมีทวนครับผม
ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย